ใครยิ้ม ใครยิ้มครับ มองบนอย่างเงี้ย <laughs> เฮ้ย อย่าเพิ่งหลับดิ ตื่นก่อน ตื่นก่อนเธอ อย่าเพิ่งหลับ <laughs> นอนทั้งวันน่ะ
Good morning. หนูอยากพูดภาษาไทยอ่ะ One, two, three, four. I love you. ป๊าป๊า I love you. I love you. ป๊าป๊า
ผิดแล้ว <laughs> ไอ้มั่ว
เอาละครับ และต่อไปคนนี้ครับ เป็นไทยโมเดลครับ จากประเทศไทยครับ คนนี้ครับซุปเปอร์โมเดลจากประเทศไทย ติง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 หยุดแล้วหมุนตัว ติงโอ้โห และนี่คือนายแบบจากซุปเปอร์โมเดลเมืองไทย หมุนตัวสามรอบหนึ่งสองสาม ดิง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 หยุดปึ๊บโอ้ย เดี๋ยวพี่อาล้มเอาก้า นี่ กล้าบ้างเอากล้าบ้าง ออก้าจะเตะกล้องใช่ไหม ดูทำปากลิงอีก
แปลว่าจะเขียนหนังสือ
อีอ้วน
กูทำไมน้องไม่ดูกระดิกเลยอ่ะ
ก็หลับอยู่เนี่ย น่ะตื่นเลย
เออตาที
ก็ น้องงงแล้วเนี่ย
อืม อืมอืมอืม
น้องนอนแล้วไป
อืม
ป้า
อืม
ช่วยเอาหอยทากอุ้มมา ตรงนี้แล้วดูด้วยกันตรงก้อนหินอันนี้
พอแล้วปล่อยให้มันเป็นธรรมชาติของมัน อะไรใสๆมันออกมาในหอยทาก
อืมไม่รู้
เขาเรียกเมือก
เมื่อเหรอ
ใสๆอ่ะที่เหมือนน้ำลายอ่ะที่มันออกมาเขาเรียกเมือกหอยทาก
เมื่อหอยทาก
อืมที่เขาเอาไปทาหน้ากันไง เอาก้าไปทาหน้าไหมเอาไหม เอาทาแล้วหน้าใสนะ
ไม่เอาอะ ไม่เอาอะ อาดูอาดูสาวก็เดิน
เนี่ย
เหมือนเพนกวินเลย
ไหนไปเดินไปถึงตรงนู้นเลย
โอ้โห
อันนี้คือตัวฝึกป่ะ
ใช่ครับตัวฝึก balance
อ่าไหนไหนพี่ออลองดิ ได้เข็นเข็น นั่งแล้วเข็นเข็นเลย อ่ะ ได้พี่ออ เข็นเลยเข็นเหมือนออก้าที่เขาทำที่บ้านอ่ะ อ่ะไหนลองสิ อ่ะ เออเออ เข็นเข็นไปเลยนี่ออก้าทำให้ดู ออก้าเขาเซียนอยู่แล้ว นี่เออ นี่เห็นไหม
วีหาวีหาวีหา วีหวอวีโอ้ย
เขาขี่อยู่แล้วนี่เขาขี่จักรยานที่มีล้อช่วยอยู่แล้ว
เพราะนี้มันเป็นมันเป็นของเด็กเลย มีล้อช่วยอยู่
อย่ามาดูนี่
เหรอ
อย่า มานี่
ทำไม
วันนี้มันมีผีอยู่อ่ะ
ไหนผีอะไร ผีจักรยานเหรอ
เปล่า มันดูนี่แล้ว
ไหน
ไม่เอา
อะไร อะไร
ไม่เอาไม่เอา
อะไร ไหนไม่เห็นมีอะไรเลย
นี่
เว้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยร้านจักรยาน
มันอยู่ข้างหลังป้า
พูดเบา
ป้า ป้าป้าข้ามันอยู่ข้างหลังป้า
ๆฮะครับ ไหนอะ
นั่นไง
มันคือหุ่นโอ้ มันคือหุ่น
ใส่กางเกง
มาดูดิ
มันไม่ใส่กางเกง
ก็ก็เดี๋ยวเขาก็ใส่ให้
ไม่ไม่เอา
และนี่นะครับจะเป็นการ กลับมาอีกครั้งหนึ่งของการ ฝึกจักรยาน
สองเหรอ
ใน สองล้อไม่ใช่สี่ล้ออีกต่อไปแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ไม่ใช่
อ่าแล้วคิดว่าจะทำได้ไหมครับ
ทำได้ได้ ถ้าเกิดขับได้เลยก็
ไป
ใช้เท้าอ่ะปั่นปั่นปั่น แต่ไม่มีที่ปั่นทำยังไงดีอ่ะ
อ่า ไปเราเตรียมตัวเพราะว่า
แต่ปั่นคันใหญ่ไง
เราจะได้ฝึกไปแล้วก็จะไปได้ไป Bike for Dad โอเคเปล่า
ไม่ใช่
โอเคป่ะครับ
เฮ้
มา
ไม่พอมัมก่อนนะไม่พอมัมกับไวฟอร์เดย์ เฮ้ย ดู กรุกรุกรุก
Bike Bike for Mom ผ่านไปแล้ว อันนี้เรา Bike for Dad แล้ว อ่า พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
อ่า ไป เอาละครับ
รองเท้าจะหลุด
เอ้ย เอ้ย ทำได้นี่ ทำได้นี่ เขาทำได้จริงๆด้วย
ล
ระวังรถนะครับ เอาเลี้ยวกลับ เลี้ยวกลับ
ไปไปไปนู่นแล้ว
เอาไป ปั่นปั่นจักรยานเรา ปั่นปั่นจักรยาน
ป้า ป้าดูนี่
ไป เออเออ เสร็จแล้วยกเท้าขึ้น เออ เริ่มได้แล้ว เริ่มได้แล้ว
เหนื่อย
ว้าย เออ เก่งมาก
ขอพักกินน้ำได้ไหม
ดูออก้าดิ โอ้โห เริ่มได้แล้ว อ่ะ กลับ ไป ปั่นกลับ พี่ออกไปนู่นแล้ว เก่งมาก เสร็จแล้วก็ยกขาขึ้น เออ แล้วก็ทรงตัวไป ถูกต้อง เฮ้ยเฮ้ย พี่ออทำได้ เอ้ย พี่ออทำได้แล้ว ยกขาขึ้น ว้าย ไม่เป็นไร ความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จอยู่ที่นั่น โอ้โห ดูดิ เออ เก่งมาก
ขอปั่นครั้งเดียวแล้วพออยากพักกินน้ำอ่ะ
ฮะ
อยากพักกินน้ำ ปาใกล้อีกรอบนึง โอ้อยากพักกินน้ำอ่ะ โอ้โหอยากพักกินน้ำอ่ะ
นะ
อยากพักกินน้ำเหนื่อย
เก่งมากป่ะ เราฝึกเรื่อยๆนะ ต้องฝึกทุกวันนะ เดี๋ยววันหลังมาฝึกต่อ อ้าว ส- สัญญาหน่อย สัญญา บอกว่า สัญญาค่ะ ออกัส
สัญญาค่ะสัญญาค่ะ
ออกัส สัญญาว่า ออกัสจะต้องทำให้ได้ อ่ะ
เหนื่อยพอไปกินนะ แล้วก็มาถ่ายอีกกินน้ำเสร็จป้า
ครับ
เอาก็กินน้ำเสร็จเราก็อยากมาถ่ายคนเดียวได้ไหมอ่ะ
ได้ครับ
เราชอบกิน
ได้
ยังไม่จบเรื่องนี้อีก
เฮ้ย จักรยาน เอาขึ้นมาข้างบนทำไมอ่ะ
ชอบเอาขึ้นมา
ไป ลงไปข้างล่างเลย
ไม่ถ่ายตอนเอาลง
ขนขึ้นมาทำไมเอาลงไปข้างล่าง ใครเขาเอาจักรยานขึ้นมาห้องนอนกัน อืมอืม พังพัง คนบ้าอะไรเอาจักรยานขึ้นมาห้องนอน
การเอาขึ้นมาขี่อย่างเดียว
Oh my dad, I love you.
ถ่ายเดียว ให้หาต้องหันข้างเพราะเห็นบอก
อย่าลืมกด subscribe ที่ตรงนี้เลยนะคะ ตรงนี้ครับ อย่าลืมเอาสับตะไคร้ต้มยำมาครับ